วันนี้ค่ะเป็นวันที่ 6 ของการดูแลน้องไก่แล้วนะคะ สิ่งที่เห็นคือน้องไก่ตัวกลมมากเลยทุกคน เพราะว่าเขาอยู่กับเรามา 6 วันแล้ว พรุ่งนี้ก็จะครบ 1 สัปดาห์เต็ม เขาก็เริ่มมีความคุ้นชินกับสถานที่ แล้วก็คุ้นชินกับคนเลี้ยง แล้วก็ให้เขาสบายใจขึ้นลดความเครียดเนาะ ก็เลยสังเกตเห็นว่าการกินอาหารของเขาอ่ะ เขาจะกินมากขึ้นในวันที่ 1 2 3 เนี่ยเขาจะกินนิดๆหน่อยๆ คือปกติไก่เขาจะกินทั้งวันเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือเขากินแป๊บเดียวเขาก็ไปนอน แล้วก็พอเขาหิวเขาก็จะลุกขึ้นมากินอาหารที่เทไว้เนี่ยไม่เคยหมดเลย แต่ในตอนนี้ค่ะ เทเท่าไหร่ก็หมด แล้วก็ต้องคอยเติมให้ตรงตามเวลาด้วย ไม่งั้นน้องก็จะร้องนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้ยน้องเริ่มมีตัวกลม แล้วก็อ้วนขึ้นค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นในแต่ละวันแต่ละวันนะ เป็นไดอารี่ร่วมกันเติบโตไปด้วยกันกับเจ้าน้องไก่คอกแรกนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ